ครับ สวัสดีครับผม ครับ กลับมาอีกแล้วนะครับ <laughs> วันนี้มารีวิวติดๆต่อๆกันบ่อยหน่อยนะครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยผมรีวิวไอ้พวกหูฟังไปแล้วใช่ไหมครับ ที่ผมชอบที่ผมเอามาใช้ จะเอามาใช้กับเครื่องฟังเพลงสักอย่างหนึ่ง อันนี้คือเนี่ยครับ ตัวเครื่องฟังเพลงที่ผมกะจะมาใช้กับหูฟังอันนั้นนะครับ เป็นซาวเบลนะครับ อันนี้ นี่ เป็นมันซาวเบลไหม มันก็ไม่ยังไม่ใช่ Walkman นะ ตัวนี้เป็นก่อน Walkman นะครับ Walkman เนี่ยเริ่มปีไหนอะ196สักอย่าง จำไม่ได้เหมือนกัน แต่ตัวนี้ก่อนนะ แต่จะเล่าประวัติตัวนี้ก่อนนะครับผม ตัวนี้เนี่ย คือมันเป็นรุ่น Sony TC50 นะครับ นี่ เห็นหรือเปล่ามันดูบึกบึนเลยนะ เป็นอลูมิเนียมแบบดูแข็งแรงมากอะตอนผมเห็นครั้งแรก ผมก็เอ้ยเออซาเบลมันมีแบบอย่างนี้ด้วยเนาะ เป็นสีแบบสีอลูมิเนียมอย่างเงี้ย สีอลูมิเนียม สวยนะ สวยนะ เหมือนกับ feel เหมือนแบบมีความแบบหนังใน Star Wars ชิ้นส่วนบางอย่างอะไรเงี้ย ไว้มัน aesthetic ใกล้ๆ กับอะไรอะไรแบบอวกาศอวกาศหน่อย ปี 1968 นะครับ มันน่าจะออกก่อนนั้นนะ แต่ว่าปี 1968 เนี่ย ไอ้เจ้าตัวเนี้ย ประวัติมันเนี่ยคือถูก น่าจะองค์การ NASA นะ นำไปใช้ในการบันทึกเสียงครับ ในนอกอวกาศเป็นเหมือนเครื่องบันทึกความทรงจำบันทึกการบรรยาย บรรยายการแบบออกนอกโลก บรรยายความรู้สึกที่แบบเอ้ยเป็นยังไงบ้าง ถึงดวงจันทร์แล้ว landing หรือว่าอะไรเงี้ย โดยนีลอาร์มสตรองใช้นะ ตัวนี้มีรูปอยู่ในวิกิพีเดียมีอยู่ใน ภาพทางประวัติศาสตร์นะครับ นีลอาร์มสตรองใช้ตัวนี้อัดเสียง บันทึกเสียงเล่าความประวัติเล่าถึงนั่นแหละเกี่ยวกับการไปดวงจันทร์ของเขานะครับผม ตัวนี้ถูกใช้เป็นอย่างนั้นนะต้องบันทึกเสียงแต่ว่า นักบินอวกาศเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเอาตัวเนี้ย นอกจากอัดเสียงแล้วเนี่ยจะไปอัดเพลงด้วย อัดเพลงที่ตัวเองชอบอย่าง Fly Me to the Moon ของ Frank Sinatra Frank Sinatra นะครับชอบอัดไปฟังอะไรเงี้ยประวัติของเขานะของตัวนี้ซาบอตัวนี้นะ นี่ แล้วก็ที่ผมชอบเลยคือ body แล้วที่มันแบบเอ้ย ดูไม่กองแกงพลาสเป็นผมชอบอะไรที่มันแข็งแรงแข็งแรงนะครับ หนักไม่เป็นไร หนักไม่เกี่ยงนะครับผม แต่ถ้าเกิดเออแข็งแรงไว้ก่อนเนี่ยแล้วก็ดูเอ้ยบึกบึนดี ก็ได้เลยใช้ได้ แล้วก็มันอยู่ในหนังด้วยนะครับพอพูดถึงเนี่ยพอเราอ้างอิงถึง นีลอาร์มสตรองเนี่ยมันก็จะมีหนังโดยปริยายก็เลยจะชอบโดยปริยายคือ หนังเรื่อง First Man หรือเปล่า First Man น่าใช่นะ Ryan Gosling เล่น แล้วมันจะมีซีนซีนหนึ่งที่น่าจะเหมือนนักบินนะครับ ขับ กำลังขับขึ้นไปหรือขับขึ้นเพิ่งขึ้นไป landing แล้วเนี่ย แล้วก็ เอาตัวนี้มาหมุนเล่นในฉากนะ หมุนเล่นในฉากผมก็เอ้ยเอาตัวนี้นี่มาหมุนเล่นแล้วฟังเพลงเล่น ใช่ ก็จะแบบประมาณนี้ตัวนี้ มันก็เหมือน ที่ฟังเทปทั่วไปไหมก็ใช่นะครับ แต่ที่ส่วนใหญ่เขาจุดประสงค์หลักก็คือมาบันทึกเสียงนะ ไม่ได้มาไว้ฟังเพลงนะครับตัวนี้ ดีไซน์ก็ไม่หวือหวามากนะเป็นเรียบง่ายทั่วไปเรียบง่ายมาก ใช้ได้ก็อาจจะสวยประมาณนึง เนี่ยอันนี้ใหม่ตรงนี้ ตูดเครื่องมัน นี่คือแบตนะครับนี่คือแบตให้ดูแบต Open เป็นประตูนี้มา ผมชอบชิ้นส่วนมากเลยนะ แข็งแรงมาก ผมเกลียดถอดนะมัน วุ่นวายนึงก็จะประมาณนี้นะใส่แบตก็มี เป็นอะแดปเตอร์ข้างในก็จะเป็นฐาน A 3ก้อนนะครับ1 2 3อย่างนี้ ประมาณนี้ครับผม คือตรงนี้เนี่ยผมได้จริงได้มานานแล้วนะได้มันเดือนกว่าเดือนกับอีก1อาทิตย์ละ5อาทิตย์ละ แต่ประเด็นนะตอนได้มาเสียงมันอะ เสียงมันเหมือน เสียงมันยานๆนะฮะเหมือนมันไม่ยานนะแต่เสียงคือจะคล้ายๆกับพอใส่เทปเข้าไปทุกเพลงอ่ะมันจะกลายเป็น คนเสียงใหญ่ จะกลายเป็นคนแบบ เหมือนเสียงของอาต้อยเศรษฐาเนี่ยจะเป็นเสียงใหญ่ๆเสียงนุ่มๆอะไรเงี้ยเสียงแบบอบอุ่นอบอุ่นหมดเลย ไม่จะเป็นเพลงผู้หญิงเพลงชายเพลงคนเสียงแหลมเสียงแหบอะไรเงี้ยมันจะกลายเป็นอย่างนั้นหมดเลยครับแต่รอบไม่ตกนะดนตรีก็ปกตินะ ก็เลยผมก็เลยตัดสินใจผมความรู้เรื่องเทปผมเนี่ยก็ไม่มี ผมก็เลยให้ ลองซ่อมดูนะฮะ แต่ว่าที่ พี่เขาที่แนะนำเรื่องการซ่อมเนี่ยคือคนที่ขายตอนนี้ผมมานะครับบอกว่าแต่ไม่แน่ใจนะเขาจะซ่อมได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย ผมก็เลยลองดูว่า ซึ่งที่ผมจะลองซ่อมกับเขาเนี่ยผมไปหาข้อมูลมาแล้วกับ ผมไม่ค่อยรู้เรื่องเทปแต่ว่าผม search เจอคนคนหนึ่งเขาดูเหมือนมีเครดิตมีอะไรเงี้ยเขา น่าจะเซียนรับซ่อมนะแต่ผมถามเรื่องตัวนี้ไปอ่ะเขาไม่รับเลยผมก็ เฮ้ยแย่แล้วแสดงว่าตัวนี้มันน่าจะซ่อมยากหรือแบบมันน่าจะเก่าเกินไปที่แบบ เขาไม่อยากเสี่ยงจะซ่อมอะไรกันอะไรเงี้ยผมก็เลยชิบหายแล้ว ก็เลยส่งช่างนั้นไปนะครับช่างที่พี่เขาแนะนำ เสร็จปั๊บ คือจริงมันเรื่องที่แย่มากผมไม่น่าส่งเลยนะ ไม่มีความรู้มันกลับมาแย่กว่าเดิมเลยครับ เสียงมันก็แตกเลย จากที่เสียงใหญ่อย่างเดียวที่ผมบอกอะคือเนี่ยแตกฟังไม่ได้เลยได้ยินแต่เสียงได้ มีเสียงออกแต่ว่าฟังไม่ได้ ให้ลองเดี๋ยวลองนะลองนะอันนี้เพลงน่าจะเป็นเปิดของนะทาทายัง อัลบั้มแรก เนี่ย เป็นอย่างนี้ไปเลย ประมาณนี้นะ เนี่ยเป็นอย่างนี้ไปเลย ผมก็เลยช่างมันเราว่าเก็บไว้สะสมก็ได้แบบว่า อย่างน้อยมันอยู่ในหนังนะครับใน thefirstman นะ มันก็เป็น โอเคใช้ได้อยู่มีเป็น ของที่อยู่ในหนังก็คือผมชอบสะสมอยู่แล้วนะครับ นี่ ตัวนี้มีอะไรไหม ไม่มีนะก็คือไปปฏิบัติการตั้งแต่น่าจะปฏิบัติการภารกิจน่าจะเอาขึ้นไปตั้งแต่อพอลโล 7นะครับถึง10ถึงหลักประมาณเยอะๆเลยผมไม่รู้ว่าเริ่มตอนไหนแต่เริ่มในอพอลโล 7 1968เนี่ยตอนเริ่ม แล้วก็ชอบอัดเพลง Fly Me to the Moon นะถ้าหาแผ่นทั่วผมหาแผ่นเทป Fly Me to the Moon ได้ของ Frank Sinatra นะก็จะแบบ ฟินเลย เหมือนตามเขาเล่นกันเมื่อก่อนหลายปีแล้วเหมือนที่นักบินอวกาศฟังกันนะครับ ประมาณนี้ตัวนี้ แต่นี้คือจะมาฟังกับหูฟังนั่นคือไม่ได้แล้วนะ ก็ต้องไปหาตัวอื่นอีกนะครับเทปตัวนี้คือยังหาเนื้อคู่ไม่ได้กับหูฟังอันนั้นนะฮะ CD 900 ST อะ ครั้งที่แล้วก็เลย นี่ก็ตั้งโชว์ไปแล้วกัน จะประมาณนี้นี่ให้ดูรอบเครื่องข้างบนเช็คแบบ อันนี้เปิดปิดนะครับ อันนี้บาย อันนี้ record ก็คืออัดเสียงไมค์ตรงนี้ อันนี้ก็น่าจะเป็นรีโมทนะครับ อันนี้ก็ไมค์เสริมนะ น่าใช่นะอันนี้ก็มอนิเตอร์คือเสียบหูฟังตรงนี้แหละ อันนี้ก็ DC in นะครับ ต่อไป คือนี้มันก็เปิดแบบไม่ต้องล็อกเลยนะคือเปิดก็คือเปิดได้เลยมันจะเป็นยั้งหน่วงไว้นะ หน่วงหนักไว้นี่หน่วงปึ๊บนี่คว่ำอะไรไว้ก็ไม่เป็นไร มันหน่วงหนักไว้ นี่นะ ปึ๊บปึ๊บเฮ้ยเสียดายนะตอนแรกอะผมไปน่าจะยอมไม่น่าซ่อมนะ คือผมซ่อมไปให้ผมส่งไปให้3ช่าง 3ช่าง2ช่างถึงมือนะครับแล้วก็ประมาณ 5-6 ช่างเลย ที่ไม่ได้รับที่ถามก่อนยังไม่ได้ส่งไม่ได้รับคือ ผมคาดว่าจะซ่อมไม่ได้นะ แล้วก็ผมไปถามคนที่เขาเป็นพี่ที่อยู่ในที่ใช้ตัวนี้มาก่อน เขาบอกว่าซ่อมไม่ได้ คือยากมากคือต้องมันเป็นที่มอเตอร์ครับ เสียที่มอเตอร์คือถึงว่ามันประมาณกี่ปีแล้วว่า1968 5-60 ปีถึงไหม68อันนี้1968 2025เกือบ60 ปีอะ ของอะ50 ปีเต็มๆชัวร์ๆแน่ๆมีแบบ คือผมก็ว่าโอเคผมทำใจได้นะ อย่างน้อยเป็นประสบการณ์บทเรียนว่าเอ้ยดูต้องดูให้ดีก่อนเวลาจะซ่อมอะไรไม่ซ่อมอะไรกับใครดูเช็คให้ละเอียดก่อน ก็ไม่เป็นไรมันอย่างว่า60ปีมันเป็นธรรมดาที่มันจะยากอ่ะมัน คือประเด็นหลักคือตัวเนี้ยมอเตอร์ข้างในครับตัวมอเตอร์ที่กำลังขับไฟอ่ะ มันเสื่อมอย่างว่ามัน60ปีมันเลยอ่อนแรงครับก็เลย ต้องหาตัวเนี้ยที่มอเตอร์ดีก็หายากอีก ลำพังตัวมันเองก็หายากมากๆอยู่แล้วในไทยหรือว่าในไหนแมคคารี ในมันหายากแล้วจะหาสภาพดีมอเตอร์ติดอีกเนี่ยมันก็จะยิ่ง specific เข้าไปอีกก็จะวุ่นวายหนักเลยก็เลยช่างมัน อย่างน้อยเสียงออกก็โอเค เผื่อจะไป เผื่อมันได้เผื่อใครเขามีวิธีทำได้ก็เดี๋ยว ลองวิธีไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็จะ ตั้งโชว์ไปก่อนนะ ใครอยากเห็นลองไปดูได้นะครับในหนัง thefirstman มีซีนหมุน <laughs> ก็ฮาๆดี หมุนเทป มีอะไรวะเนี่ย ไม่น่ามีอะไรแล้วนะ เบาเบาเพิ่มเสียงตรงนี้นะครับ ลำโพงตรงนี้ โอเค ก็เดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยผมจะมาผมได้มาละจะทำคลิปต่อจากนี้คือได้ ตัว เทปอีกอันหนึ่งมาละตัวเครื่องเล่นเทปเป็นซาวเบลอีกอันหนึ่งมาละ ตัวนี้ก็จบไปนะ เสียไป 2,000 นะ รวมๆกับ 2,500 รวมซ่อมรวมส่งไปส่งกลับ โดยที่ ใช้ไม่ได้นะครับตั้งโชว์ไม่เดียว 2,500 โอเคข้างหน้าจะมารีวิวตัวใหม่เนี่ยตัวอีกตัวหนึ่งที่แบบคล้ายๆเงี้ยแหละ body อะไรแบบ ดีไซน์กับวัสดุเนี่ยคล้ายๆเงี้ยเลยแบบว่ามีความอวกาศ หนาๆเป็นอลูมิเนียมเงี้ยนะครับผม ในข้างหน้ามาทำให้ดูนะ spoil ก่อนก็ครั้งนี้จะประมาณนี้ครับเป็นตัว Sony TC50 ประมาณนี้ ใครอยากรู้อะไรก็สอบถามได้นะครับเผื่อใครมีแบบเอ้ยตัวนี้เหมือนกันนะมีคุณแบบไม่เสียพี่ๆมีแบบไม่เสียอะไรเงี้ย หรือมีอะไรก็ลองทักคุยได้ครับ นี่ก็จะประมาณนี้ครับ ผมครับ